ทูซเฟียสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภรณ์ทิพย์ แก่นหิน ตำแหน่ง Business Consultant ประจำ True Sphere สาขาเซ็นทรัลภูเก็ตฟลอริต้า ขออนุญาตนำส่ง live demo ประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อเรื่อง แนะนำจุดเด่นและบอกประโยชน์ของ True X Utility and Energy ให้น่าสนใจและเห็นภาพอย่างน้อย สาม หัวข้อค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซาเฟียหญิงมีความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่จะมาแนะนำนะคะ True X ให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้รู้จักกันค่ะ โดย True X นี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ที่จะมาตอบโจทย์นะคะ คนรุ่นใหม่นะคะ ให้มีความอัจฉริยะมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่ง True X นี้นะคะจะมาพร้อมกับคอนเซปต์นะคะ Light โอ เอ็กซ์ Technology for Smart Life นั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่บนเครือข่าย True ห้า จี และ Cloud Technology นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดด้วยกันนะคะ หก Solution ค่ะ Solution แรกนะคะจะเป็น X Home นะคะ แพ็กเกจดูแลบ้านค่ะ X Health นะคะ แพ็กเกจดูแลสุขภาพค่ะ X Learning แพ็กเกจการเรียนรู้ค่ะ X Entertainment แพ็กเกจความบันเทิงค่ะ X Shopping นะคะ แพ็กเกจการช้อปปิ้งสุดคุ้มค่ะ และแพ็กเกจนะคะ X Utility and Energy นะคะ ซึ่งเป็นแพ็กเกจการประหยัดพลังงานค่ะ ซึ่งซาเฟียหญิงนะคะ จะมาแนะนำในส่วนของ solution นี้ให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ X Utility and Energy ตัวนี้นะคะเจ้าก็จะมอบนะคะ เทคโนโลยีพลังงานสะอาดให้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการประหยัดพลังงานไปด้วยอีกเช่นกันค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือจะเป็นนะคะระบบโซล่านะคะ หรือว่า solar rooftop นะคะ นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อที่จะช่วยประหยัดค่าไฟนะคะ ซึ่งจะตอบโจทย์มากเลยนะคะสำหรับสมัยนี้นะคะ ที่อากาศร้อนมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทางทีมงานของ True นะคะ ก็จะให้บริการนะคะแบบ one stop service นะคะ ตั้งแต่การออกแบบการติดตั้งนะคะ หรือว่าจะเป็นการบำรุงรักษา หรือแม้จะเป็นการขออนุญาตกับทางหน่วยงานภาครัฐนั่นเองค่ะ และสำหรับการรับประกันนะคะ ก็รับประกันประสิทธิภาพอุปกรณ์นะคะถึง ยี่สิบห้า ปีค่ะ และสำหรับการรับประกันการติดตั้งนะคะจะอยู่ที่ สอง ปีค่ะ และสำหรับสิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชำระด้วยเงินสดทันทีนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และสำหรับลูกค้า True นะคะ รับส่วนลดเพิ่มเติมนะคะ สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และสำหรับลูกค้าที่มีบัตร True Black Card นะคะ ก็สามารถที่จะ รับสิทธิ์นะคะในการตรวจสอบพื้นที่ได้ฟรีค่ะ โดยที่ไม่ต้องชำระในส่วนของค่ามัดจำใดๆค่ะ ซึ่งสิทธิ์นี้นะคะสามารถที่จะกดรับได้ที่ผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นั่นเองค่ะ สำหรับแพ็กเกจนะคะก็มีให้เลือกนะคะด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ S M L X L นะคะให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้เลือกใช้งานตามความต้องการเลยค่ะ ค่ะและก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือเครื่องกรองน้ำอัจฉริยะนะคะที่สามารถตั้งค่าสั่งการได้นะคะและก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี อาร์ โอ นะคะหรือหรือว่า reverse osmosis นะคะที่จะมีความปลอดภัยดีไซน์สวยงามนะคะและอีกทั้งสามารถติดตั้งได้ง่ายดายด้วยกันค่ะปกติแล้วนะคะราคาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นลูกค้าของ True นะคะ True Black Card นะคะหรือว่า True Red Card นะคะจะได้รับส่วนลดนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะชำระเพียง หมื่น นะคะ เก้าร้อยสามสิบสอง บาทค่ะและสำหรับลูกค้า True เอ่อ True Blue Card นะคะหรือว่า Green Card และ White Card นะคะจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะชำระเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ และก็คุณผู้หญิงคุณผู้ชายท่านใดสนใจนะคะสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True X ผ่านทางนะคะเอ่อ App Store หรือว่า Google Play ได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแอปพลิเคชันนะคะ True X มีมี solution ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะโซเฟียหญิงขอบคุณมากนะคะค่ะ